นอกจากนี้นะคะที่จังหวัดยะลาค่ะโดยตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะเขาได้ร่วมกันกับกองกำลังสี่ฝ่ายนะคะที่จะมีการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมเตรียมพร้อมที่จะรับเสด็จค่ะ ที่บริเวณด้านหน้ากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาถนนวงเวียนสองอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์นะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาได้เป็นประธานในการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมเตรียมพร้อมที่จะรับเสด็จร่วมกันกับกองกำลังสี่ฝ่ายค่ะตำรวจทหารฝ่ายปกครองและกองกำลังภาคประชาชนโดยมีพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญปลัดจังหวัดยะลาพลเอกวิชิตปันติพานุวัฒน์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาค่ะพลตำรวจเอกสุภกรพึ่งรถรองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาพันตำรวจเอกจุธาชัยแสงกุลผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจยะลาเก้าสิบเอ็ดพร้อมด้วยกับหน่วยกำลังเข้าร่วมในครั้งนี้ค่ะ